ปั๊มติ๊กดีมไปใส่โซนิก และเอาของโซนิกมาใส่ดีม แล้วก็มาบอกว่า
ปั๊มติ๊กพังรถพัง
ปั๊มติ๊กดีมพัง
แติดแล้วบอกด้วยวะ เบิ้ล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 เลยสุดดิ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันต่อนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและหากใครสนใจติดต่อสปอนเซอร์ก็ฝากช่องทางไว้ด้วยกับ2ช่องทางนี้เลยและเราก็ไปรับชมคลิปกันต่อนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ
On my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is
สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับต่อจากคลิปที่แล้วที่เราว่าดีมเราสตาร์ทไม่ติดและมันก็มีอาการที่เราเนี่ยไม่ใช่ช่างใช่ไหมเราไม่มีด็อกเตอร์ API เราอยู่ที่บ้านสมมติว่ารถคัน หัวฉีดเราเนี่ยจอดมานานเกินไปนะครับหนึ่ง สาเหตุที่มันจะมีเลยนะครับปั๊มติ๊กเสียเพราะว่าน้ำมันเนี่ยไปขังปั๊มติ๊กนะครับมันไม่ได้ทำงานเลยปั๊มติ๊กอาจจะเสียได้หรือไม่ก็หัวฉีดพัง ถ้าปั๊มติ๊กเสียเนี่ยแรงดันมันจะฉีดไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดูคลิปนี้กันว่าอาการปั๊มติ๊กเสียเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองให้เพื่อนๆสตาร์ทดูหน่อยนะครับว่าอาการนี้เนี่ยมันเป็นยังไงลองสตาร์ทดูหน่อยครับผมนะครับผมลองเองเลยเปิดกุญแจนะครับ
น้ำมันไม่ฉีด
เสียงปั๊มติ๊กทำงานนะ น้ำมันฉีดเปล่าวะ
ไม่ฉีดเนี่ยดูให้สายนี่ดิ
นี่นะครับเราดูนะ
เห็นไหม มันไม่ฉีด
น้ำมันหมดหรือเปล่า
ไม่หมด
ดูซิดูซิ
น้ำมันยังเกินครึ่งถังนะครับ
โอ้ยน้ำมันอะไรเนี่ย
น้ำมัน E85 นะครับน้ำมัน
เอาไม่ใช่เครื่องบินล่ะ
ไม่ใช่เครื่องบินน้ำมันเรือยอชต์น้ำมันมีเกินครึ่งถังแต่สตาร์ทไม่ติดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบว่าเราไม่ใช่คนเก่งอะไรไงว่าจะแก้ได้หรือเปล่าโดยเราจะแก้จากปัจจัยหลักเลยนะปั๊มติ๊กไม่ฉีดช่างบอกว่าเปลี่ยนปั๊มติ๊กนี่คือเรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะลองดูว่าหลังจากเราเปลี่ยนปั๊มติ๊กเนี่ยเราจะได้หรือเปล่านะครับเสกปั๊มติ๊กมาดิจริงโอเคนะผมนะเราเสกมาปุ๊บก็คือมาเลยนะครับมอเตอร์ปั๊มติ๊กอันนี้ 5.5 บาร์แต่เราไม่ได้ใส่ regulate ควบคุมนะครับอ่ะลองดูสิครับว่าถ้าเกิดเราใส่แล้วเนี่ยมันจะเป็นจังใดมันจะสตาร์ทติดหรือเปล่า คือรถล้มไปทีนึงก็อาการหลักเลยนะ คือเอาจริงๆเราจะสารภาพกับคนดูไหม
ถามว่าอะไรอะ
สารภาพว่าอะไรใช่ไหม
ว่าอะไร
โอเคนะผมนะเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปโซนิกใช่ไหมเพื่อนๆก็จะเห็นว่าโซนิกเนี่ยสตาร์ทติดยากสตาร์ทไม่ติด เราก็เลย
เอา ปั๊มติ๊กดีมไปใส่โซนิก และเอาของโซนิกมาใส่ดีม แล้วก็มาบอกว่า
ปั๊มติ๊กพังรถพัง
ปั๊มติ๊กดีมพัง
<laughs> คือจริงๆเราแก้สาเหตุกันตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเพราะว่าเราแบบว่าเรารู้ไงว่าคันโซนิกอะปั๊มติ๊กมันพังตั้งแต่ก่อนที่มันจะลูกติดอะ
พี่หลวง กี้ฮกแล้วนี่
<laughs> เราก็อยากให้เพื่อนๆรู้ไงว่าคือเราแก้สาเหตุคันโซนิกไปแล้วนะครับแต่เราจะมาเปลี่ยนคันนี้กันว่ามันเป็นยังไงนะครับก็นี่มันเป็นปั๊มติ๊กโซนิกปั๊มติ๊กมันตัวเล็กเอ้ย ตัวยาวมั้งก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้ผมก็มีแอปมาแนะนำอีกแล้วใครที่ชอบหาเงินระยะสั้นผมพูดเลยว่านี่เขาทำงานแล้วก็ทำเงินเนี่ยได้รวดเร็วทันใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับก็ผมบอกเลยนะครับถ้าเกิดใครไปสมัครครั้งแรกนะครับก็จะได้รับ20 บาทแล้วก็ฝากถอนตลอดนะครับฝากถอนรวดเร็วทันใจ 1-15 นาทีก็สามารถฝากถอนได้เลยนะครับและถ้าเกิดถอนเนี่ยก็ไม่เกิน 24 ชั่วโมงเราก็จะได้ตังค์นะครับยิ่งเราทำระยะสัญญานานเราก็จะยิ่งได้รับปันผลเยอะนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับถ้าใครสนใจนะที่จะลองไปขุดเหรียญแบบผมนะครับก็แอดไปได้เลยครับผมที่ @402EZEOO นะครับและเว็บนี้เขามีการเงินที่มั่นคงนะครับผมอยากแนะนำเพื่อนๆเลยก็ใครอยากหาเงินก็แอดไปได้เลยนะครับแล้วเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย นี่นะครับเรามาดูกันว่าเพราะเราเอาของโซนิกอันนี้คือของโซนิกไงฉลาดนะ ฉลาดนะทำเซียนเหมือนเรียนมาแต่จริงๆแก้ปัญหาไปแล้วล่วงหน้า โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใส่แล้วจะสตาร์ทติดไหม โอเคครับผมและตอนนี้ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อย รัดผมตอนนี้ผมบอกเลยนะมันไม่มีน้ำมันครับผมกว่าจะไปซื้อน้ำมันได้เนี่ยโอ้โหใช้ระยะทางกว่า15 กิโลกับประมาณ30 โลอ่ะมันมีที่หนึ่งอ่ะแต่เนี้ยเนี่ยผมไปซื้อประมาณ15 กิโลคือโคตรพ่อโคตรแม่ไกลเพราะว่ามันเป็นทางโค้งไงก็กว่าจะถึงโอ้โหนานเกินก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จใส่ได้ไหม
ใส่งั้นแหละ มันต้องหมุนให้ แล้วก็ดันเข้าเลย
เสร็จแล้ว
ถ้ามันลงล็อกอ่ะ
นะครับเมื่อกี้คือมันใส่ไม่ได้มันติดรูไอ้นี่นะเอ้ยมันติด เป็นไอ้นี่นะครับก็เดี๋ยวเราตัดทิ้งไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่านะครับเผื่อว่าใครไปใส่ รอบนี้คือลงตัวนะครับสรุปแล้วมันติดแกนกลางนะครับเมื่อกี้คือมันใส่ไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนเราแก้สาเหตุเฉพาะหน้าแบบว่าอย่างที่ผมบอกนะว่าเราเอามอเตอร์ตัวนี้ไปใส่โซนิกแล้วก็เอาโซนิกมาใส่ตัวนี้แทนนะครับเพื่อให้โซนิกสตาร์ทติดนั่นเองนะครับ ก็เรียบร้อย เพื่อนๆดูคลิปนี้เพื่อนๆก็คงจะได้เห็นคลิปโซนิกที่เราไปเกะมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฮะ
เสร็จแล้ว
เห็นไหมนี่บอกแล้วว่ารถประกอบอยู่เมื่อกี้จริงๆก็ผมบอกเลยคนนี้เขาทำร้านเดียวกับที่ผมทำโซนิกนะครับเพราะทำแรงมากนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าร้านนี้ทำแรงคันดีมผมก็ทำมาจากร้านเขาแล้วเพราะเขาทำแรงมาก แต่คำว่าแรงมากก็มาจากปัจจัยเหมือนกันนะครับถ้าไม่มีปัจจัยยังไงก็ไม่แรงนะครับรอบนี้ทำลูกอะไรเนี่ย
ลูกเดิม
ลูกเดิม <laughs> ลูกเดิมนะครับ
เดิมไซส์ร้อย
ลูกเดิมไซส์ร้อย บอกเลยใครเจอคันสีน้ำเงินขอบแดงของที่อยู่ที่นี่ไปนะหนาวครับหนาวรับรองว่ามีหนาว
หนาวดิหมอกกลางคืนนะ
ใช่ ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวไง เฮ้ เฮ้ใช่แล้ว ใช่แล้ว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  นะครับสรุปแล้วครับผมติด เป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เราเปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับ ฟังเสียงกันฟังเสียงกัน โอ้ แรงจนหลุดเลยครับ ดูครับฝากพี่เกมบางคำด้วยครับเปลี่ยนให้ผมด้วย โอเคประมาณนี้ติดแล้วติดแล้ว เป็นไงล่ะครับเพื่อนๆ เฮ้ยควันออกด้วยวะ เบิ้ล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 เลยสุดดิ พอ โอเคนะผมนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเรียกได้ว่าเราเปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊กแล้วก็ ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าใครที่ขับรถหัวฉีดนะครับมันก็จะมีอาการที่ว่าไม่กี่อาการนะครับสามารถแก้เองได้แต่บอกเลยว่าไปส่งร้านก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องมาวุ่นวายแบบนี้ส่งร้านคือเขาเปลี่ยนให้เลยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าของผมเนี่ยมอเตอร์ปั๊มติ๊กโซนิกมันเสียก่อนตั้งแต่ที่มันยังอยู่บ้านโก๋นิวนะครับตอนที่ผมขับมาจากบ้านที่พังงาแล้วผมมาจอดอะแล้วผมก็ไม่ได้สตาร์ทเลยไงแล้วมันก็เสียตอนนั้นนะครับจนถึงปัจจุบันผมก็เลยเพิ่งได้เปลี่ยนนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยใครที่ว่าอยากรู้สาเหตุอะไรก็สอบถามอาการได้แต่ผมไม่ใช่ช่างผมก็ตอบได้บางส่วนนะครับเพราะว่าโซนิกเนี่ยผมก็แก้มาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm